สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่องน้องอะตอมชวนฝันวันนี้เราจะมาผัด ขี้เมามาม่า อ่าวันนี้จะผัดขี้เมามาม่าแต่เราจะ ผัดขี้เมาแบบใส่ไข่แล้วมันจะผัดง่าย ขั้นแรกเราก็ต้องเปิดไฟ ให้ร้อน แล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปอ่าน้ำมันไปนิดนึง กิ้งให้น้ำมัน ทั่วกระทะก่อนวันนี้เราจะใช้เทฟลอน ขั้นแรกเราจะต้องผัดเครื่องมันก่อน เครื่องก็จะมีหอมใหญ่พริกขี้หนูแห้งทอดใบมะกรูดแล้วก็ มะเขือราชินีพริก ชี้ฟ้าเขียวกับแดงแล้วก็วันนี้เราจะใส่เป็นใบกะเพราแทน แล้วเราก็จะใส่เครื่องทั้งหมดยกเว้นใบกะเพรา อ่าเอาลงไปคั่วก่อน เอาลงไปคั่ว คั่วให้หอม ผมขอไข่ใบหนึ่ง วันนี้เราจะใส่ไข่ด้วยนะครับวันนี้ เพิ่มน้ำมันลงไปนิดนึงแหม เราจะผัดให้เครื่องมัน หอม ให้เครื่องมันสุกก่อนแล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ลงไป นี่ใส่ไข่ลงไป ผัด ผัดเรื่อยๆอ่า เบาไฟลงนิดนึง เผื่อพี่ๆคนไหนอยากเอาไปทำทานเองที่บ้าน ผัดง่ายๆ ใส่มาม่าลงไป มาม่าลงไป วันนี้เราจะใส่เป็น ผงกระเทียมนะเป็นผงกระเทียมสูตรสำเร็จหาน่าจะหาซื้อได้ตามแมคโครทั่วไปน่าจะมี อันนี้รสชาติจะออกเผ็ดๆหวานๆใส่ไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ ก็จะคน นี่แล้วเราก็จะใส่ใบกะเพรา ใส่ลงไป คนต่อ นี่ สีสันสวยงามหอมมากทุกคน นี่ หอมมาก นี่เรียบร้อย เสร็จสิ้น หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จาน ตัวนี้เราจะไม่ใส่เนื้อสัตว์นะครับวันนี้เราจะใส่แค่ไข่ อ่า ใส่จานให้สวยงาม เพื่อเพิ่มสีสัน หน้าตาของอาหารนิดนึง เสร็จแล้วนี่หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องน้องอะตอมชวนฝันด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากเห็นเมนูไหนคอมเมนต์กันมาได้โอเคบ๊ายบายครับ